สวัสดีครับนะครับผมอยู่กันที่ซูซูกิชัยภูมินะครับโปรดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาชมกันกับซูซูกิเซียสเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้อยู่ที่ 528,000 บาทนะครับ ลูกค้าครับผมนอกจากลูกค้าจะได้ความสะดวกสบายนะครับ ในเรื่องของเงินดาวน์นะครับ ผมบอกเลยรุ่นนี้เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ อยู่ที่ 20 กิโลลิตรนะครับ เราไปดูกันนะครับ รอบๆคันนะครับ จะได้อะไรบ้างนะครับ กับโปรดีฟรีดาวน์ของซูซูกิชัยภูมินะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับนะครับ ห้องโดยสารที่กว้างนะครับ ผม ห้องโดยสารที่กว้างสุดๆเลย นะครับผม ใครที่ตัวใหญ่ๆนะครับ ผมต้องการ รถรุ่นนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ใช้ได้และใช้ดีแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 5 สปีดนะครับผม ในส่วนตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับความสะดวกสบายนะครับ ผมความบันเทิงนะครับ จอขนาด 7 นิ้วนะครับ ในรุ่นนี้จะมีกล้องถอยหลังให้นะครับ ผมพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถปรับได้ 2 ระดับนะครับ สำหรับ Ciaz GL MT นะครับผม ที่วางแก้วนะครับ ความสะดวกสบายทั้งคันนะครับ ภายในรถมีทั้งหมด 6 ที่ด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด 6 ที่ด้วยกันนะครับ ด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ลูกค้าก็สามารถนั่งสะดวกสบายนะครับ ดูจากหัวเข่านะครับ จากเบาะด้านหน้านะครับ ผมยังเหลืออีกเยอะนะครับสำหรับลูกค้าที่ตัวใหญ่ๆผมการันตีเลยใช้ดีแน่นอนนะครับ มาด้านหลังนะครับผมก็สำหรับลูกค้าที่สัมภาระเยอะๆนะครับ 565 ลิตรนะครับ ตัวนี้บรรจุกันแน่นๆไปเลยกับ Suzuki Ciaz ครับผม ความสะดวกสบายนะครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับสำหรับท่านผู้หญิงที่ยางรั่วยางแตกยางรั่วยางซึมนะครับ ใช้ได้แน่นอนกับชุดปะฉุกเฉินนะครับของ Suzuki Ciaz นะครับผม ตัวนี้เราก็มีให้นะครับ อย่าลืมนะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ลูกค้าที่สัมภาระเยอะๆ 565 ลิตรนะครับบรรจุได้แน่นอนเยอะๆกันไปเลย นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังนะครับผม มาด้านหน้าเลยนะครับรอบๆนี้ ครับ เอาอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นของซูซูกิชัยภูมินะครับโปรโมชั่นเราโปรดีฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้านะครับอยู่ ต้องบอกว่าทั่วประเทศไทยนะครับ เราทำสัญญาฟรีนะครับ จองผ่านออนไลน์นะครับ ผมเราวิ่งเซ็นเคสถึงที่วิ่งส่งรถถึงบ้านท่านแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ตัวนี้ลูกค้าผ่อนเพียง 7,200 เท่านั้นเอง สวัสดีครับกับซูซูกิชัยภูมิครับผม